คุณหมอคะ ทารกในครรภ์จำเสียงคุณพ่อได้ไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆให้ทุกคนเนี่ยลองตอบดูก่อนนะครับใครคิดว่าจำได้หรือว่าจำไม่ได้ครับเดี๋ยวหมอให้คำตอบนะครับแต่ว่าเราต้องไปคอมเมนต์ข้างล่างก่อนนะครับให้เวลา3วินาทีนะใครคิดว่าจำได้หรือจำได้แล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะว่าเพราะอะไรนะครับ1 2 3หยุดแล้วก็ไปตอบเลย ตอบกันแล้วใช่ไหม ทีนี้หมอจะมาเฉลยนะครับว่าจำได้หรือไม่ได้คำตอบก็คือทารกในครรภ์สามารถจำเสียงคุณพ่อได้นะครับใครตอบถูกบ้างครับเหตุผลก็คือเราต้องรู้ก่อนนะว่าพัฒนาการของทารกในครรภ์เนี่ย เป็นยังไงบ้างไตรมาส1ไตรมาส2ไตรมาส3ทารกไม่เหมือนกันนะครับพัฒนาการช่วงไตรมาสที่1เนี่ยทารกเขาจะสร้างอวัยวะครับหูตาคอจมูกแขนขาต่างๆสร้างให้ครบที่ไตรมาส1พอไตรมาส2จะเริ่มการพัฒนาครับระบบประสาทการได้ยินจะเริ่มมีแล้วครับเริ่มมองเห็นเพราะฉะนั้นช่วงไตรมาสที่2เนี่ยเขาจะเริ่มจำเสียงของคุณพ่อได้นะส่วนคุณพ่อคนไหนเนี่ยไปคุยกับน้องบ่อยๆนะครับตอนอยู่ท้องคุณแม่เนี่ยเขาจะเริ่มจำเสียงคุณพ่อได้พอคลอดออกมาเนี่ยเขาก็จะรู้นะว่าคนนี้คือเสียงของคุณพ่อนะครับเขาจะมาคุ้นเคยมากนะครับทำให้ทารกเนี่ยมีการพัฒนาของความสัมพันธ์คุณพ่อแล้วก็ระบบประสาทได้ดียิ่งขึ้นนะครับพอไตรมาสที่3คือการขยายครับทารกเนี่ยเขามีอวัยวะครบหมดแล้วเขาก็จะขยายครับแขนขาใหญ่ขึ้นตัวใหญ่ขึ้นน้ำหนักโตขึ้นนะครับคุณแม่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าช่วงแรกที่ท้องเนี่ยท้องยังเล็กอยู่นะพอมาอายุครรภ์เยอะขึ้นตอนใกล้คลอดท้องก็จะใหญ่ขึ้นเองจะเป็นผลว่าทำไมถึงท้องใหญ่ตอนใกล้คลอดนะครับ